วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะครับ และอาจจะเป็นวันจันทร์ที่หนักสำหรับคุณครูหลายท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้สื่อการเรียนการสอนที่เบาสบายๆนะครับ แต่ในความเบานั้นใช้ประโยชน์ได้จริงครับ การเรียนการสอนของคุณครูทุกท่านดีขึ้นได้ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงการสอนเล็กๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับเรายังอยู่กันต่อที่เว็บไซต์ wisc-online.com นะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ยังไม่ได้ทดลองสร้างและนำเกมไปใช้ ก็แนะนำเชิญชวนให้สมัครสมาชิก สร้างเกมและนำไปใช้กันนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้การสร้างสื่อการเรียนการสอนอันนึงครับที่ชื่อว่า Matching ตรงนี้ อาจจะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดูแล้วธรรมดานะครับ แต่ก็เชื่อว่าเป็นอีกสื่อการเรียนการสอนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ และใช้ได้จริงอย่างแน่นอน เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ ก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วยและฝากกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป Matching กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาที่เว็บไซต์ wisc-online.com นะครับ หลังจากนั้นมองไปที่เกมที่ 11 นะครับ ที่เขียนว่า Matching ตรงนี้ จะเป็นรูปไอคอนที่เป็นจิ๊กซอว์นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีคำอธิบายของเกมพร้อมกับภาพประกอบประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูเรียบง่ายนะครับ ในความเรียบง่ายก็มีความน่าสนใจอยู่ด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะกดไปที่ create new game นะครับ แล้วก็นะครับจะเหมือนกับทุกๆเกมเลยก็คือจะใส่ game title หรือชื่อของเกมนะครับ ในที่นี้ผมใส่เป็น matching TDS เหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ description นะครับ รายละเอียดก็จะใส่เป็น matching TDS เหมือนกันนะครับ ใส่ขีดกลางคั่นแบบนี้ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับครูสามารถที่จะตั้งชื่อเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตตั้งเป็นภาษาไทยกันแล้วกันนะครับ กดคลิกที่ start building game เลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ ถ้าเกิดใครชมในคลิปที่แล้วมาก็จะเห็นนะครับว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับเกมบิงโกนะครับ ก็คือจะสร้างข้อคำถามนะครับ อยู่ที่นะครับขั้นต่ำคือ 2 ข้อนะครับ ไปจนถึง 12 ข้อ maximum term character นะครับ ก็คือคำตอบจะได้ที่ 39 ตัวอักษรนะครับ และสุดท้ายก็คือ definition หรือข้อคำถามนะครับ หรือว่าเป็นคู่กันนะครับ เป็นนิยามเนี่ยที่จะมาคู่กันเพื่อจับคู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ 75 ตัวอักษรนะครับ ประมาณนี้ ในที่นี้ผมขออนุญาต add term นะครับ เทอมที่ 1 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จะขออนุญาตนำตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ แต่ก็อย่างทุกคลิปที่เคยได้บอกไปนะครับว่า ไม่ว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาอะไร วิชาอะไรก็ตามระดับชั้นไหนนะครับ สามารถนำเนื้อหานั้นๆ มาสร้างได้เลยนะครับ เปรียบเสมือนหัวใจหลักหรือสมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ขออนุญาตคัดลอกมาวางตรงนี้นะครับ คำถามนิยามความหมายลักษณะคุณสมบัตินะครับ จะอยู่ที่ definition นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคำตอบเนี่ยนะครับ จะอยู่ในส่วนของ ด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าเทอมตรงนี้ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ กด add term ต่อนะครับ ข้อต่อไปนะครับ จะขออนุญาตใส่ไปที่คำตอบก่อนนะครับ แล้วคำถามก็จะตามมาในลักษณะแบบนี้ คุณครูทุกท่านสามารถที่จะสร้างได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดมีข้อคำถามอยู่แล้ว มีนิยามมีความหมาย มีคุณลักษณะหรือว่ามีคำตอบอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ อีกสัก 2 ข้อนะครับ ขออนุญาตสร้างเป็นตัวอย่างเพียงแค่ 5 ข้อเท่านั้นนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิดดูวิธีการหลักการที่ใช้ในการสร้าง 5 ข้อนี้ คุณครูก็จะสามารถสร้างข้ออื่นๆได้แล้วนะครับ หรือว่านะครับหลายๆท่านเนี่ย ตามมาตั้งแต่ต้นๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสร้างเกมอื่นๆได้แล้ว เพราะว่าการสร้างเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรต่างกันมากนะครับ น่าจะมีหลักๆคล้ายๆกันกับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่เป็น ใส่คำถามใส่คำตอบนะครับ แล้วก็เป็นในลักษณะของที่เป็นเทอมแบบนี้นะครับ เป็นคำตอบเป็นนิยามเป็นความหมายนะครับ ในลักษณะแบบนี้ สุดท้ายเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบให้ ครบถ้วนนะครับ แล้วถ้าเกิดเห็นว่ามีส่วนไหนผิดก็ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดถูกต้องแล้วนะครับ เราจะกดไปที่ I'm done เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปที่ I'm done นะครับ ปึ้ง หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราไปทดลองเล่นเกมที่เราสร้างกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้กดปุ่ม Play เลยนะครับ เขาบอกว่า click on a term of show the definition นะครับ คลิกตรงนี้ อ๋อ นะครับ เหมือนกับที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนพอเป็นภาษาไทยแล้วมันจะขาดๆไปเหมือนกันนะครับเนี่ย อาจจะต้องมีการ ใส่โดยการกด Space Bar ด้วยหรือเปล่านะครับ อ๋อ โอเคนะครับ อุปกรณ์สำหรับใช้ป้อนข้อมูลตัวอักษรตัวเลขนะครับ ออกกันล้นมานิดหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดที่เป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ ลองย่อขยายก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยหรือว่าใช้สื่อนี้นะครับ คุณครูก็จะต้องบอกนักเรียนว่าให้คลิกไปที่ด้านซ้ายมือก่อนเพื่อเรียนรู้ก่อนนะครับ นี่นะครับเหมือนว่ารีวิวก่อนเรียนรู้ก่อน เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม next ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ลากมาจับคู่เลยนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดถูกข้อก็เป็นถูกคู่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผิด ก็จะมีการติดลบทีละ10นะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเกิดถูกก็ จะดึงไว้ในลักษณะแบบนี้ปึ๊บ นะครับ เมื่อครบแล้วก็กดปุ่ม next ก็จะมีนะครับสกอร์ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งตอนไปเล่นนะครับ ถ้าเกิดอยาก challenge นักเรียนคุณครูก็อาจจะให้เล่นแข่งกันจับเวลาด้วยตนเองนะครับ มีการวัดคะแนนกันก็ได้ หรือจะเป็นการเล่นเพื่อเสริมความรู้อย่างเดียวก็ได้ แล้วค่อยไปใช้ผสมผสานกับเกมอื่นๆ Kahoot Quizizz Blooket หรือเกมอื่นๆก็ได้ เพื่อที่จะทำให้การสอนนั้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึงกลมกล่อมแล้วอยากหิวน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งใช่ไหมครับ ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้ โอเคครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้า ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมลงมือสมัครสร้างและนำไปใช้กันนะครับ Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้กับครูทั่วจักรวาลในการพัฒนาการเรียนการสอนของตนเองให้ดีขึ้นในแบบฉบับของตนเอง ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูท่านสามารถที่จะสอนดี สอนเป็นสอนเก่งได้อย่างแน่นอน อย่าลืมให้เวลาและให้กำลังใจตัวเองนะครับ